เกจิคณาจารย์เรืองเวทยุคใหม่ ประสบการณ์ดี พระเครื่องดังปี 2565 ความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับ สิ่งอาถรรพ์ลมเพลมพัด คุณไสยถูกของ ผีเข้าฟันแทงไม่เข้า สยบลูกปืนได้ และอีกหลายสิ่งหลายอย่างต้องพึ่งพระเกจิคณาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคม ช่วยปัดเป่ารักษาด้วยพระคาถาน้ำมนต์ แต่ละรูปล้วนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั้งประเทศ เพราะคณาจารย์ยุคก่อนล้วนเป็นพระอริยสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่อวดอ้างในคุณวิเศษของตนเอง พระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคมสืบสานตำนานความขลังต่อกันมาหลายร้อยปี ก่อนเช่น พระพันวัดวัดแก้ว วัดใหญ่ชัยมงคล ปลุกเสกพระขุนแผนเคลือบสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ชนะศึกศัตรูในราวปีพ.ศ. 2134 ยังสืบสานเป็นตำนานอยู่คู่กับโลกใบนี้ โลกมนุษย์ในยุคพ.ศ. 2568 จัดอยู่ในยุคคนรุ่นใหม่ที่ได้รับการปลูกฝังจากบรรพบุรุษในฐานะชาวพุทธ เชื่อถือเรื่องเครื่องรางของขลัง เชื่อถือในเวทมนต์คาถา ขจัดสิ่งอาถรรพ์ เชื่อถือในเรื่องภูตผีปีศาจ เชื่อว่าพระเกจิอาจารย์หรือพระคณาจารย์ที่ปฏิบัติดี ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมสืบทอดต่อรุ่นสู่รุ่น เช่นสมเด็จครับพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ผู้สร้างผู้เสพพระสมเด็จวัดระฆัง และมีพระเกจิอาจารย์ดังในอดีตที่ละสังขารไปแล้ว ถ่ายทอดวิชาอาคมสืบต่อมาถึงปัจจุบันอาทิ ผู้เรืองวิชาอาคมขลังในยุครัตนโกสินทร์หรือยุคคนรุ่นใหม่ หลวงปู่แผ้วปวโรมีนามเดิมว่า แผ่วบุญวัฒน์ เกิดเมื่อวันพุธที่ 7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2466
อันดับหนึ่งหลวงปู่แผ้วผลประโยชน์สำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวง อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง หลานพระอาจารย์นำ แก้วจันทร์ วัดดอนศาลา ติดตามรับใช้พระอาจารย์นำมาแต่สมัยเป็นเด็กวัด กระทั่งบวชเรียนเป็นหนึ่งในพระเกจิสายเขาอ้อ ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมสายเขาอ้อ และได้รับการยกย่องว่าเป็นเพชรน้ำงามสายเขาอ้อ เป็นพระเกจิอาจารย์หนึ่งเดียวในยุคนี้ สักยันต์กลางอากาศณศาลากลางจังหวัดพัทลุง เรียกเสียงฮือฮาแก่สาธุชนหลายคน ประสบด้วยตนเองมาแล้ว รอดพ้นปลอดภัย ด้วยใช้วัตถุมงคลเหรียญมังกรคู่ของหลวงปู่แผ้วผลประโยชน์ อันดับ
หลวงปู่แผ้ว ปวโร มีนามเดิมว่า แผ่ว บุญวัฒน์ เกิดเมื่อวันพุธที่ 7 พฤศจิกายน พศ 2466 เมื่อนำวันเกิดมาคำนวณกับวันที่ปัจจุบัน 20 สิงหาคม 2568 จะพบว่าหลวงปู่แผ้วจะมีอายุ 101 ปี และกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 102 ในเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ 2. หลวงปู่บุญมาโชติธัมโม หรือพระครูสุนทรโชกิธรรม สำนักสงฆ์เขาแก้วทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นหลานหลวงพ่อเขียน พระเกจิด้านอยู่ยงคงกระพันสายเหนียว เป็นพระเกจิหนึ่งเดียวที่ปฏิบัติกรรมฐานกำหนดเอาแสงสว่างจากเปลวเทียนเรียกว่าเตโชกสิณ จนตาเกือบบอดสนิท ชื่อเสียงของท่านขจรไกลแม้แต่เจ้าแหลมศรีสะเกษอดีตแชมป์โลกยังให้ความเคารพศรัทธา วัตถุมงคลของท่านโด่งดังด้านอยู่ยงคงกระพันหรือสายเหนียว รูปหล่อไตรมาสหลวงปู่บุญมา หลวงปู่บุญมาที่ท่านสอบถามถึง น่าจะเป็นหลวงปู่บุญมาโชติธัมโม แห่งสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ดังในภาคตะวันออก วันเกิดท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ 7 พฤศจิกายน พศ 2482 อายุและพรรษา เมื่อนำวันเกิดมาคำนวณกับวันที่ปัจจุบัน 20 สิงหาคม 2568 จะพบว่าท่านมีอายุ 85 ปี และกำลังจะเข้าสู่ปีที่ 86 ในเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ ส่วนพรรษาจะประมาณ 60 พรรษา อุปสมบทเมื่ออายุ 25 ปี มรณภาพข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ณ ปัจจุบัน 20 สิงหาคม 2568 ระบุว่าหลวงปู่บุญมาโชติธัมโม ยังดำรงขันอยู่ และท่านยังคงเป็นที่เคารพศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก
3. หลวงปู่สงคราม อุทัยธานี ผู้สืบสานวิชาอาคม สายหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จากฆราวาสและหลวงพ่อฤาษีลิงดำ บวชให้ เจ้าของคาถาเงินล้านสำเร็จวิชาการเพ่งเทียน เป็นที่เกรงกลัวของภูตผี ตายแล้วฟื้นขนสี่ วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยม เช่นเหรียญเสมารุ่นสมปรารถนา
หลวงปู่สงครามอุทัยธานี มีข้อมูลดังนี้ วันเกิด พศ 2482 อายุเมื่อนำปีเกิดมาคำนวณกับปีปัจจุบัน พศ 2568 จะพบว่าท่านมีอายุ 83 ปี พรรษา จากข้อมูลที่พบระบุว่าท่านมีพรรษา 29 พรรษา ณ เวลาที่มีการกล่าวถึงในคลิป มรณภาพจากการตรวจสอบข้อมูลณวันที่ 20 สิงหาคม พศ 2568 ยังไม่พบข้อมูลว่าหลวงปู่สงครามได้มรณภาพ ข้อมูลที่พบส่วนใหญ่ยังคงกล่าวถึงท่านในฐานะพระเกจิอาจารย์ที่ยังมีชีวิตอยู่
4. หลวงปู่ลองสิริธโร วัดวิเวกวายุพัฒน์ตำบลหนองจิก อำเภอบางประอิน จพระนครศรีอยุธยา อายุ 90 ปี หลานหลวงปู่พริ้งวัดบางประกอก พระอาจารย์ของเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ วัตถุมงคลจากหลวงปู่พริ้งวัดบางประกอก พระอาจารย์ของเสด็จเตี่ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ผู้สืบสานตำนานการสร้างปลุกเสกวัตถุมงคล จากหลวงปู่พริ้งวัดบางประกอก เช่นลูกอม ผ้ายัน วัตถุมงคลอีกหลายอย่าง อันดับหลวงปู่ลองที่ท่านสอบถามถึงคือ หลวงปู่ลองสิริธโร วัดวิเวกวายุทัศน์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
วันเกิดวันศุกร์ที่ 11 กันยายน พศ 2471 อายุในช่วงปี พศ 2562 มีการรายงานว่าท่านมีอายุ 91 ปี 55 พรรษา มีข้อมูลล่าสุดที่ระบุว่าท่านมรณภาพขณะสิริอายุ 93 ปี พรรษา 30 ปี มรณภาพหลวงปู่ลองสิริธโร ได้ละสังขารแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 สิงหาคม พศ 2566 เวลา 12:39 นาที
5. หลวงพ่อเสน่ห์กตปุญโญ หรือพระครูอุปกิจสารคุณ วัดพันศรี ตำบลท่าโพ อำเภอหนองขาอย่าง จังหวัดอุทัยธานี เทพเจ้าผู้เมตตาจังหวัดอุทัยธานี พระเกจิอาจารย์ดังลุ่มน้ำสแกกรัง ปัจจุบันอายุ 91 ปี เทพเจ้าผู้เมตตาจังหวัดอุทัยธานี เช่นเหรียญหลวงพ่อเสน่ห์รุ่นรวยมหาเศรษฐี วิกหัวหิน จัดสร้าง1ใน 5 พระเกจิดัง ปีหน้า 2565 หรือหลวงพ่อเสน่ห์กตปุญโญ หรือพระครูอุปกิจสารคุณ แห่งวัดพันศรี ตำบลท่าโพ อำเภอหนองไขยาง จังหวัดอุทัยธานี ท่านได้ละสังขารแล้วครับ มรณภาพวันที่ 2 พฤศจิกายน พศ 2565 เวลาประมาณ 08 นาฬิกา อายุสิริอายุ 91 ปี พรรษา 69 พรรษา